สวัสดีตอนเย็นๆที่บาห์เรนนะคะ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นเนาะ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะมาทำการ เคลียร์พื้นที่นะคะ ย้ายต้นมะกรูดลงปลูกในกระถางใหญ่เนาะ กระถางนี้เป็นกระถางหมักดินนะหมักเศษอาหารนะคะนี่ค่ะ นี่ตอนนี้ก็ได้ที่ละ3 เดือน 2 หรือ 3 เดือนเนี่ยนานมากเลยนะ ตั้งแต่ตอนที่เรารื้อตำลึงนะคะ รื้อตำลึงแล้วก็เอาพวกเศษตำลึงเนี่ยนะคะ ลงไปหมักในถังนี้ กระถางนี้แล้วก็กระถางนี้นะคะ สองกระถางนี้เราปลูกเรียบร้อยแล้ว นานแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่กระถางนี้หมักนานมากนะคะ น่าจะ3 เดือนแล้วแหละ จนตอนนี้นะคะ ต้นตำลึงเนี่ยต้นตำลึงเนี่ยเขา แตกขึ้นมาใหม่นะคะนี่ เนี่ยเขียวไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมนู่นนะคะ จากตำลึงที่เรารื้อทิ้งนะคะ จนตอนนี้นะคะ แตกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย ดินที่เราหมักนะคะ ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละ ไส้เดือนเยอะเลยนะคะ ดูพี่ไส้เดือนของเรา ตัวเป้งๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ นี่ มีปัญหานะ มะเขือต้นนี้ มะเขือเปราะต้นนี้นะคะ มีปัญหาคือรดน้ำเยอะเกินไปรดบ่อยรดน้ำเยอะรดน้ำบ่อยแล้วก็ต้นนี้แม่จะถอนนะคะ ถอนแล้วก็ไปรวมกันในกระถางนั้น ถอนแล้วก็ไปล้างรากนะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่หลายๆคนถามมาว่า ทำไมต้นมะเขือนะคะ ถึง เป็นแบบนี้นะคะ นี่เราดูรากนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ กี่เดือนกี่ปีก็ยังรากก็ยังไม่ยอมแบบ ไปไหนมาไหนได้ยังอยู่เท่าเดิมนะ ก็แปลว่า มีปัญหาด้านรากนะคะ รากไม่ขยาย รากไม่เดิน รากไม่โตนะคะ รากเหมือนเดิม ก็เลยทำให้มะเขือของเราไม่โตเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะถอนให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหม รากยังอยู่แค่นี้ จริงๆแล้วต้นประมาณเท่านี้รากควรที่จะเดินไปไกลนะคะ ในเมื่อเราถอนมาแบบนี้นะแม่เจี๊ยบก็จะเอาไปล้างรากนะคะ มะเขือ ถ้าปลูกแล้วมะเขือเป็นแบบนี้นะคะ ถอนออกมาเลย นี่ไม่ต้องไปรอนะ อันนี้หลายเดือนแล้วนะ ถอนออกมา แล้วก็ล้างรากแล้วก็ย้ายกระถางใหม่ย้ายดินใหม่นะคะ อย่าเอาดินเก่านะคะ ปลูก ซึ่งอาการแบบนี้ก็สังเกตได้เลยนะว่ามีปัญหาระบบรากนะคะ เนี่ย ก็จะปลูกเข้าไปในนั้นนะคะ ส่วน มะกรูดแต่ก่อนนะโอ้ยสวยงามมากเลยนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ตอนนี้นะคะขี้เหร่มาก น้ำมะกรูดเขาไม่ชอบน้ำนะ มะกรูดนี่จะไม่ชอบน้ำเลยนะคะ ชอบแดด ชอบแดดจัดนะคะ แล้วทัชชานะคะ มันรดน้ำทุกวันตอนเย็นนะคะ นี่ ดูล้มหมดเลยนะ มาลดน้ำทุกวันนะคะตอนช่วงเย็นตอนประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็จะมาลดแล้วนะคะ แล้วก็ลดแบบเล่นๆนะลดแบบ อยู่ที่เดิมอ่ะ ไม่ไปไหนมาไหนนะคะ ก็เลยทำให้มะกรูดของเราเริ่มมีปัญหา เดี๋ยวแม่จะย้ายลงในกระถางนะคะ กระถางใหญ่เนาะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะแป๊บนึงสองต้นนี้นะคะ เดี๋ยวไปล้างรากเนาะ เนี่ยล้างดินออกเลยนะคะ วิธีการนะคะนี่ค่ะ ล้างดินออกนะคะ ให้รากใสปิ๊งเลยนะ ดู เนี่ยรากไม่เดินค่ะ รากไม่ยอมเดิน รากขด รากไม่ยอมเดินนะคะ ดู วิธีนี้ไม่จะทำบ่อยนะคะ แล้วก็ติดดอกออกผลให้เราได้กินเรื่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอามาลงปลูกในกระถางนี้นะคะ ลงปลูกไปเลย หรือจะตัดกิ่งแขนงตัดอะไรทิ้งก็ได้ เนี่ย ลงปลูก อันนี้เราปลูกตอนเย็น5 โมงเนาะเขาจะมีเวลาพักฟื้นนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดออก ไม่ได้เอากรรไกรมาเรื่องของเรื่องคือไม่ได้เอากรรไกรมานะคะ ก็เลยไม่ได้ ตัด ทิ้งนะคะ จริงๆก็จะตัดเนี่ยด้านบน แล้วก็รอให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ แตกตามข้อ กระถางไหนนะคะ ที่ดินไม่ดีหรือมีปัญหาเรื่องน้ำนะคะ ดินแข็งดินแน่นปัญหาเรื่องน้ำน้ำเยอะเกินไปหรืออะไร อุ้ยอุ้ยนี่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  ดูอะไรค่ะ น้องจีซอน โอ้ยโดนหรือเปล่าเจ็บไหมเนี่ย อ่ะไปไปไป กระถางไหนนะคะ ที่ไม่ยอมแตกแขนงแตกกอแตกอะไรก็ช่างนะคะ สังเกตดูเลยนะ รากไม่เดินนะคะ รากเดินไม่ดี รากฝอยเดินไม่ดีนะคะ อันนี้ก็คือ ดินไม่แน่นนะคะ ดินไม่เกาะตัวด้วย ดินไม่ค่อยแน่น อุ้ยดู โอ้ย มีแขกไม่ได้รับเชิญ นี่ค่ะ นี่ไส้เดือนอ้ายไปแล้วมันโดนมือแล้ว เป็นคนที่กลัวไส้เดือนนะคะ เห็นชอบทำสวนแบบนี้กลัวไส้เดือนนะ กลัวทุกอย่างนะคะ ที่กระดึบกระดึบกระดึบ ไม่ว่าจะเป็นหนอนหรืออะไรก็ช่างนะ ย้าย เนี่ย ย้ายมะกรูดลง อาจจะ แตกดีเนาะ อาจจะแตกดีกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าอยู่ในกระถางเดิมๆเนาะ มันไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำนะคะ ส่วนนี่โหระพาของเรา โหระพากระถางนี้ ดอกก็ยาวมากเลยนะคะ เด็ดทิ้งนะคะ ดอกก็แก่แล้ว เนี่ย ถ้าไปทิ้งใส่ในกระถางไหนก็จะต้นกล้าก็จะงอกขึ้นมานะ แก่มาก นี่ค่ะ นี่จะทิ้งใส่ในกระถางนี้เลย เผื่อต้นกล้าเขาจะงอก ขึ้นมานะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาย้ายต้นมะกรูด ลงปลูกในกระถางใหญ่นะคะ เป็นกระถางดินหมักเนาะ กระถางดินหมักจากเศษอาหารนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและรับชมนะคะ